ค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องกิตติยาคนเลี้ยงวัวคือเก่าเนาะจ้ะ ไปพี่น้องไล่งัวเข้าคอกซอยกันพุ่นพ่อใหญ่เพิ่นย่างไปแล้วไปนำพ่อใหญ่ไปเลยพี่น้อง บรรยากาศก่อนเข้าคอกเนาะจ้ะก็เดินทางไกลอยู่จ้ะเพราะว่ามาลามนาหนองคูคือเก่า สิอยู่อีกหลายเดือนอยู่จ้ะเพราะว่าหญ้าหลายกว่าทางอั่นหมู่นี้ไปลามแต่ทีแรก แฮ่งขึ้นไป พุ่นแถวแถวอั่นติดอั่นเอิ้นอิหยังเกาะ บ้านหนองผือแฮ่งหลายจ้ะเพราะมันติดห้วย ไปขาวไปแล้ว ขาว งัวน้อยพ่อใหญ่จ้ะ สีบ่คือแม่ <coughs> โอ๊ย คอแห้งพี่น้อง ค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิ้งแหน่เด้อพี่น้อง สาวบ้านๆมาเลี้ยงวัวจ้ะ กลับมาอยู่บ้านมาเลี้ยงวัว ไปสวดไปเลย นี่มักแต่งัวขาวนี่จ้ะขึ้นกล้องดีดีเพิ่นนี่ มักคัก ตะเว็นกำลังตกดินไปเบอร์ดี้ไปลูกไปไป กลับคอกเร็วๆ <coughs> แม่นหยังขาวคือแอบคักแท้ ไปเรียงแถวกันคือคือเด้เดี๋ยวนี้ <coughs> โอ้ยคอแห้งพี่น้อง ไป ฮอดนายายแอแล้วจ้ะ หม้องนี้ก็จะเป็นปกติงัวเพิ่นก็สิล่ามอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะฝูงงัวเพิ่นหลายตัวกว่านี้อยู่ สิล่าม เดี๋ยวนี้บักเบอร์ดี้น้อยมันติดเพิ่นจ้ะติดอั่น งัวน้อยของเพิ่นคือกันบักเถิกเนาะจ้ะแต่ว่าออกทีหลังเอ้ยออกก่อนอีกอยู่ออกก่อนอีกเดือนหนึ่งนี่ล่ะ พู้นจ้ะหมู่เขาเจ้าเลี้ยงควายเขาเจ้ากำลังอั่น กลับคือกันล่ะจ้ะ เป็นเถียงนาเลาเป็นตาอยู่ตาอยู่พี่น้อง เถียงนาพ่อใหญ่แอ๋แม่ใหญ่นึก เลี้ยงง่ายจ้ะ วัวอยู่นี่ ว่าแต่เอาขึ้นถนนแล้วก็พากันย่างตามก้นกันไปเลย บ่ยากจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดถ้าอยากมาเลี้ยงวัวเนาะจ้ะ หรือว่าตกงานมาลงทุนเลี้ยงวัว แนะนำเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นตา ตาซื้อเลี้ยง ซื้อมาเลี้ยงอยู่จ้ะ สิได้ทุนเลยล่ะ สิได้กำไรอยู่ เพราะว่าอย่างหมู่นี้ซื้อ ไอ้ มาเลี้ยงตอนนั้นก็มันก็ราคาสูงเนาะ ตอนนั้นราคาสูง ไปซื้อตอนราคาแพง แต่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง ตอนมันแพงเราก็ฟ้าวซื้อ ย้านแต่มันบ่ลง เป็นจั่งใดล่ะบัด ลงคักลงแหน่บ่บัด ค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากกลับมาอยู่บ้านมาเลี้ยงวัวเนาะจ้ะ แนะนำเลยจ้ะ ฟ้าวซื้อไว้ตอนนี้เลยจ้ะ ช่วงเวลาลงนี่จ้ะ นี่คิดว่าจั่งใดมันก็ขึ้นคือเก่าแหละ จักสิขึ้นยาม ยามใดเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้คนกำลังเทขายวัวควายออกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่เป็นราคา บางคนก็ท้อ ท้อก็ต้องกลับไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าเนาะจ้ะ เราคาดหวังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือจั่งนิกตอนนั้นเนาะ นิกก็เสียใจอยู่จ้ะ แต่ก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัดสินใจมาอยู่บ้านแล้วก็มาเลี้ยงวัวแล้ว มันก็ถอยบ่ได้ ถ้าไผซื้อวัวตอนนี้มาเลี้ยงเนาะจ้ะ ได้เปรียบ ได้เปรียบพวกนิกเลยล่ะพี่น้อง เปรียบคักเปรียบแน่เลย เพราะมันถูกเนาะจ้ะ ถ้าขึ้นมานี่ โอ๊ย ได้กำไรบ่ว่าแล้ว ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้เพิ่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นบ่ขายจักเที่ยเนาะ เพิ่นก็ขายในราคาถูกราคาแพงเพิ่นก็ขาย ขายได้ส่ำใดเพิ่นก็ขายเนาะ เพิ่นบ่ได้อันนี้เดือดร้อนเดือดหยังเนาะจ้ะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อย ยามช่วงแพงเพิ่นก็ได้เดะพี่น้อง บางคนได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานหลังบักใหญ่หนึ่งพู้น ได้เป็นเงินก้อน ถ้าเพิ่นเลี้ยงวัวใหญ่เนาะจ้ะ ดวงเพิ่นดี <laughs> อย่างเรามาเลี้ยงเนาะ มันก็เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ สิขายก็ขายขาดทุน ก็เลยสู้ต่อไปจ้ะพี่น้อง คิดแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ขี้ใส่นาล่ะจ้ะ อย่าไปคิดหยังหลาย พู้นจ้ะ หมู่อ้ายหำอ้ายเลี้ยงพู้น กำลังต้อนวัวต้อนควายไปแล้วจ้ะ ฝูงวัวเขาเจ้า ฝูงวัว เอ๊ย ฝูงวัวพะนะ เว้าผิด โอ๊ย ฝูงควายเขาเจ้าหลายคักพี่น้องเนาะ ไปถ่ายให้เบิ่งพู้น เพิ่นกำลังต้อนกลับบ้านด้วยกัน
หัวเด็กด้วยต้องทำใจด้วยเนาะ
เออ ไปโบ๊ทไป ไปถ่ายฝูงควายให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ขี่รถเซิน พี่น้องเบิ่งฝูงควายเขาเจ้า ของมวยเลี้ยงไอ้สุกมาจ้ะ ของยายแถวหลายตัวอยู่จ้ะ เขาเจ้าเลี้ยงนำกันเป็นตาออนซอนออนซอน เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ อุ้ย มีแต่ตัวอิ่มๆเลยพี่ นี่ขี้ดินไงทวนๆอยู่ ไปไปเฮ้ยเฮ้ย ไปแม่ขาว เดี๋ยวก็ตำกันนี่ ไปเร็วๆ ไป